สวัสดีค่ะคอหนังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยอง Story วันนี้ลำยองนำรายชื่อหนังแอ็คชั่นสนุกๆสายเกาหลีที่คอหนังแอ็คชั่นไม่ควรพลาดรับรองว่าทุกเรื่องที่ลำยองนำมาแนะนำสนุกสุดติ่งกระดิ่งแมวแน่นอนค่ะไม่ได้เป็นการจัดอันดับหนังนะคะเป็นการแนะนำหนังอย่างเดียวค่ะอย่าลืมกดติดตามให้ช่องลำยอง Story ด้วยนะคะ หนึ่ง ฝ่านรกซอมบี้คลั่ง เรื่องนี้นะคะเป็นภาคต่อของด่วนนรกซอมบี้คลั่งที่เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และให้หลังมาอีก สี่ ปี ยังมีผู้รอดชีวิตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในประเทศเกาหลี ซึ่งตอนนี้ประเทศเกาหลีเป็นแค่เมืองรกร้าง ผู้คนที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ใช้ชีวิตกันอย่างป่าเถื่อน ท่ามกลางฝูงซอมบี้ พระเอกและพรรคพวกอีกสามคนถูกนายทุนจ้างให้ไปเอารถขนเงินที่ประเทศเกาหลี ในรถมีเงินอยู่ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ โดยที่นายทุนจะแบ่งให้พระเอก สิบ ล้านดอลลาร์ เมื่อพระเอกเป็นคนตกงานไม่มีเงินใช้ ได้ยินแบบนี้ก็ตาโตละสิ เมื่อเหยียบเท้าเข้าไปที่เกาหลี ก็เกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย จะมีใครรอดชีวิตออกมาจากฝูงซอมบี้ได้บ้าง ต้องไปหาดูกันค่ะ สอง คนละห่ำพันเกมเมอร์ หนังเรื่องนี้นะคะได้นักแสดงนักบู๊อย่างจีชังอุก รับบทเป็นคนตกงาน ที่อยู่ดีๆก็กลายเป็นแพะรับบาปคดีฆ่าข่มขืน พระเอกพยายามหาความจริงว่าใครกันนะ ที่พยายามสร้างเรื่องนี้ และทำให้แม่ของเขาตาย หนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังแอคชั่นที่สนุกตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลย พระเอกหล่อหล่อเนื้อเรื่องเข้มข้นและลุ้นไปกับตัวละครสนุกจริงๆค่ะ สาม คู่จารชนคนอึนมึน ฮยองบินนะคะรับบทเป็นทหารเกาหลีเหนือที่ต้องมาปฏิบัติการสืบราชการลับที่เกาหลีใต้ และต้องจับผู้ร้ายที่ฆ่าภรรยาของเขา และขโมยแม่พิมพ์ธนบัตรกลับไปลงโทษที่เกาหลีเหนือ โดยได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจเกาหลีใต้ เลยได้คู่หูในการปฏิบัติงานครั้งนี้ พระเอกไล่ล่าคนร้ายอย่างเอาเป็นเอาตาย เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อีกเรื่องที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ สี่ หนีเพื่อรอด การที่พระเอกเป็นคนดีและมองโลกในแง่ดีจนเกินไป ทำให้ถูกโยนความผิดว่าเป็นคนลอบวางระเบิดผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีเกาหลี พระเอกทำงานขับรถส่งของถูกเพื่อนขโมยรถไป ก่อนที่รถจะระเบิด เพื่อนได้บอกพระเอกว่าอย่าไว้ใจใครและให้หนีไปไกลๆ ให้หนีให้ได้นะทางเดียวที่พระเอกจะมีชีวิตรอดก็คือต้องหนีอย่างเดียว เรื่องนี้นะคะทำให้เราลุ้นไปกับพระเอก ลุ้นไปว่าใครกันนะที่อยู่เบื้องหลังแผนการนี้ เป็นอีกเรื่องที่ลุ้นระทึกได้ใจมากเลยค่ะ ห้า ถึงเวลาล่า เมื่อพระเอกออกจากคุกมองสภาพแวดล้อมทั่วไป ตอนนี้ประเทศเกาหลีกลายเป็นเมืองที่เสื่อมโทรม พระเอกต้องการหนีจากประเทศเกาหลี จึงชวนเพื่อนอีกสามคนปล้นบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่ ทั้งสี่คนได้วางแผนกันอย่างดี การปล้นเงินสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่กลุ่มของพระเอกดันไปเอา Memory Drive ที่มีภาพคนสำคัญอยู่ในนั้นด้วย ทำให้บ่อนส่งคนไปตามไล่ล่าพระเอกและเพื่อน การหนีอย่างเดียวไม่สามารถทำให้พวกเขารอดตายได้ พวกเขาจะทำยังไง ไปลุ้นกับถึงเวลาล่าค่ะ หก ล้างบัญชีแค้นล่าตัวบงการ ดองซอเป็นสายลับฝีมือดีของประเทศเกาหลีเหนือ จนกระทั่งถูกคำสั่งให้กำจัดเขา ในขณะที่ทำภารกิจบาคาร่า ภรรยาและลูกถูกฆ่าตาย พระเอกจะไล่ล่าหรือหนี ระหว่างความรู้สึกสิ้นหวังและแค้น เขาทำงานเป็นคนขับรถรับจ้างในประเทศเกาหลีใต้ และเป็นคนสนิทของประธานที่มีอำนาจเชื่อมต่อระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ และแล้วประธานก็ถูกฆาตกรรมในวันที่เขาขับรถไปส่งที่บ้านพัก เขาได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม ดองซอต้องหาตัวบงการในเรื่องนี้ให้ได้ เรื่องนี้นะคะสนุกแอคชั่น และได้พระเอกแม่เหล็กอย่างกงยูมารับบทเรื่องนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เจ็ด ล่าเดือดสายลับเพชฌฆาต เป็นเรื่องราวของมยองฮุนหนุ่มเด็กเกาหลีเหนือที่ถูกส่งมายังค่ายกักกันแรงงานพร้อมกับน้องสาว และเพื่อช่วยชีวิตของน้องสาวคนเดียวของเขา มยองอุกจึงอาสาเป็นสายลับแฝงตัวเข้าไปยังเกาหลีใต้ ระหว่างที่เขาแฝงตัวเข้าไปเป็นนักเรียนมัธยมปลายนั้น เขาได้ตกหลุมรักกับเฮอิน และได้ช่วยชีวิตเธอจากการถูกทำร้าย ทำให้เกาหลีใต้เริ่มสงสัยจึงสืบประวัติเขา ขณะเดียวกันเกาหลีเหนือก็วางแผนจะกำจัดเขาทิ้งเช่นกัน พระเอกจะทำยังไงเพื่อช่วยคนที่รักและน้องสาวของเขา ไปลุ้นกันกับล่าเลือดสายลับเพชฌฆาตค่ะ แปด Bad Guy Always Die เจียงจื่อเป็นครูสอนภาษาจีนที่โรงเรียนในปูซานประเทศเกาหลี วันหนึ่งเขาได้พาเพื่อนของเขามาเที่ยวยังประเทศเกาหลี แต่แล้วในระหว่างเดินทางเขาพบกับจียอนที่เกิดอุบัติเหตุรถชน เจียงจื่อและเพื่อนจึงช่วยเธอเอาไว้ แต่ก็ถูกนางเอกที่แกล้งตายจับตัวเป็นตัวประกัน การพาเพื่อนมาเที่ยวครั้งนี้ไม่ได้สนุกอย่างที่คิด พวกเขาต้องไปพัวพันกับคดีลักพาตัวแบบงงๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการร่วมแสดงกับนางเอกเกาหลี ซอนเยจิน และเฉินป๋อหลิน ถ่ายทำกันที่ประเทศเกาหลีใต้ เนื้อเรื่องจะเป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้ผสมโรแมนติกนิดหน่อยนะคะ เป็นหนังอีกเรื่องที่สนุกมากเลยค่ะ เก้า เบอร์ลิน รหัสลับระอุเดือด เป็นเรื่องราวของจองจิงซู พนักงานสืบสวนของเกาหลีใต้ กำลังอยู่ในการปฏิบัติหน้าที่สืบสวนการค้าอาวุธเถื่อน อยู่ที่เมืองเบอร์ลิน และได้รู้ว่า พโยจงซอง บุรุษลึกลับที่เรียกตัวเองว่าโกสต์ ซึ่งไม่มีใครเคยรู้จัก ไม่มีลายนิ้วมือ และไม่มีประวัติใดๆทั้งสิ้นในระบบ หน่วยสืบราชการลับของทุกองค์กร จงจิงซูจึงต้องตามไล่ล่าเพื่อฉีกหน้ากากของโกสต์ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่เนื้อหาเข้มข้นมากค่ะ สนุกกับฉากแอคชั่นมากมาย รับรองว่าคอหนังแอคชั่นไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้แน่นอนค่ะ สิบ กระสุนเพื่อฆ่าน้ำตาเพื่อเธอ กอน นักฆ่ามือฉมังที่ทำเรื่องผิดพลาดในอดีต เมื่อเขาพลั้งมือฆ่าเด็กสาวบริสุทธิ์โดยไม่ได้ตั้งใจ และต้องแบกรับความรู้สึกผิดมาตลอด แต่โชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อเป้าหมายคนล่าสุดของเขาก็คือโมคยอง ซึ่งเป็นแม่ของเด็กสาวคนนั้นนั่นเอง เขาปฏิเสธที่จะฆ่าเธอและจะปกป้องเธอ นั่นทำให้องค์กรที่จ้างกอนตัดสินใจส่งทีมนักฆ่ามามาเพื่อกำจัดเขาและเธอไปพร้อมๆกัน เป็นอีกเรื่องนะคะที่เนื้อหาดราม่าผสมแอคชั่นได้ถึงใจมากเลยค่ะ ดูเรื่องนี้แล้วจะโกรธหรือว่าจะรักพระเอกดีนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นหนังแอคชั่นอีกเรื่องที่ไม่ควรพลาดค่ะ จบไปแล้วนะคะกับหนังแอคชั่น สิบ เรื่องสนุกๆ ลำยองStory หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอหนัง ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องลำยองStory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ